ไม่จำเป็นต้อง ให้จิตเราเสียก็ได้ แต่ ร่าง ป้องกันร่างกายเท่าที่ทนได้นะอันนี้คือ เราก็ได้ศึกษาจากของจริง ถ้าเราปฏิบัติธรรมแล้วเราปฏิเสธ ความจริงปฏิเสธของจริงการปฏิบัติธรรมก็ช่วยเราไม่ได้มากช่วยเราด้านเดียวด้านสบาย ด้านไม่สบายก็ช่วยเราไม่ได้ แต่พอเราปฏิบัติวิปัสสนาอย่างถูกต้องครับ เราก็จะรับรู้ศึกษาทั้งความสบายและไม่สบายใช้ สองด้านให้เป็นประโยชน์นะนั่นนี่คือข้อดีของการศึกษาเรื่องเวทนา เราลองลองดูนะว่าหาเหตุสิ่งที่เป็นสมุทัย สิ่งที่เป็นสมุทัยหมายถึงสิ่งที่จะทำให้ใจของเราออกเรียกว่าสมุทัย ถ้าใจกลับเข้ามาก็เป็นนิโรธ พอเพลินจิตออกเป็นสมุทัย พอได้สติจิตกลับเข้ามาเป็นนิโรธสลับกันอย่างนี้สมุทัยกับนิโรธ ส่วนมรรคนั้นหมายถึงว่าเรา ขยันทำใส่ใจทำ ใส่ใจสังเกตศึกษาในสิ่งที่ สภาวะทั้งที่ส่วนที่เป็น เกิดและเป็นดับสมุทัยเป็นเกิด นิโรธเป็นดับนะ แต่ตัวมรรคเองนั้นเป็นตัวศึกษาเรื่องเกิดและเรื่องดับ แต่ตัวหลักที่ต้องให้ศึกษาคือทุกข์ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ตัวหลักที่เราต้องศึกษาคือผล ผลของมันคือทุกข์ แต่มีเหตุคือเหตุเหตุทุกข์มันมีเหตุเกิดขึ้นมา และเหตุนี้ก็สามารถดับได้ แต่เราจะดับได้ก็โดยอาศัยวิธีการคือมรรคมรรคคือวิธีการ เพราะฉะนั้นสังเกตว่าเราปฏิบัตินี่คือตามหลักอริยสัจสี่ตลอดเวลานะ ถ้าเรา เพียงแต่ว่าเราไม่รู้จักตัวบัญญัติ แต่เราทำได้ใน ความเป็นจริงที่สัมผัสได้ แต่ว่าเราต้องชัดเสมอว่าเรา กำลัง รู้ว่าอะไรกำลังเกิดขึ้น แล้วก็ไปแก้ไขจัดการเป็นมรรค พอแก้ไขจัดการ สมุทัยนั้นหายดับไปเป็นนิโรธ ทุกข์ก็ดับไปด้วย แต่เนื่องจากว่าตัวตั้งมันคือตัวกายสังขารจิตสังขาร มันเป็นตัวตั้งที่เป็นตัวธรรมชาติที่มีอยู่ มันจะต้องไหล ไปตามกฎของไตรลักษณ์ ซึ่งมีผลเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ในหน้าที่ของเราก็คือ ก็ต้องมาหาสมุทัย เมื่อพบสมุทัย ก็โดยอาศัยมรรคเป็นวิธีการที่จะค้นพบ พอพบ ต้นเหตุก็แก้ไขพอแก้ไขก็ดับ ก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้มันก็จะมีอยู่แค่นี้หลักๆใครจะพูดไป วกวนไปไกลขนาดไหนมันก็จะมาลงอยู่ตรงนี้ตามหลักที่ถูกต้อง มันเป็นหลักของอริยสัจ แต่ถ้าหากว่าเรา พยายาม คิดตีความหมายไปหลายเรื่องหลายราวก็อาจจะกลายเป็นสมุทัยใหม่ขึ้นอีก นะทั้งๆที่มันมีอยู่ ไม่มาก แต่ด้วยความรู้ไม่ชัดเจนของเราเราก็พยายามขยายผลของสมุทัยให้มันซับซ้อน มันก็จะดับยากมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราพยายามศึกษา มรรควิธีให้ดี คือการ การตามรู้ ตามดูตามเห็นตามศึกษาตามสังเกตนี่เป็นเป็นมรรคนะ ถ้าเราเข้าใจหลักการนี้ก็ทำไปเรื่อยๆจนกระทั่ง <coughs> มรรคนี่กลายเป็น ตัว ทักษะ ตัวคล่องตัว เร็ว ตัวที่นำมาใช้ได้อย่างรวดเร็วและคล่องแคล่วเรียกว่าตัวกุศล กุศล ในการนึกไม่ได้ใช้ไม่ทันก็เรียกว่าตัวอกุศล ก็จะมีชื่อต่างไป เพราะนั้นก็ลอง สังเกตศึกษาให้ดี